สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูหลนปลาร้าหมูสับ สูตรทำกินเองแบบง่ายๆ จะจิ้มกับผักสดก็คือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมหั่นหอมแดง ตะไคร้ พริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกหยวกนะคะ นำหอมแดงมาซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า หัวค่ะ ตะไคร้ประมาณสองต้น ตามด้วยพริกขี้หนูเขียวแดงนะคะ ตามด้วยพริกหยวกนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ใบมะกรูดซอย สี่ถึงห้า ใบค่ะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตั้งหม้อได้เลยค่ะ กะทิคั้นสดประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร แบ่งใส่ประมาณสองรอบ รอให้กะทิร้อนก่อนค่ะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ คนๆพอสุก จากนั้นเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไป จากนั้นมาเตรียมส่วนของปลาร้าปลากระดีนะคะ จะใช้ประมาณ ห้า ตัวค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนนะคะ มากกว่านี้เดี๋ยวจะเค็มเอานะคะ จากนั้นก็คนๆนะคะ จากนั้นก็กดๆให้เนื้อปลาร้าเปื่อยดีเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอาก้างทิ้งไปค่ะ เราก็มาปรุงรสด้วยผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชา หรือว่าตามชอบคนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันลองชิมรสชาติดู พอได้รสชาติตามต้องการแล้ว ก็จะใส่เครื่องที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วคนๆให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นก็ใส่เป็นใบมะกรูดซอยลงไปได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูหลนปลาร้าหมูสับสูตรทำกินเองแบบง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ